โอ้โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เรียบร้อยครับการลอกนาตรงนี้ เก็บเรียบร้อย ก็จะย้ายแล้วครับ ตอนนี้ก็รับหน้าที่โดยป๋าศูนย์เหมือนเดิมครับ ให้ เสี่ยคริสทำงานก็แหมไม่ถูกตาแกครับแกเลยไล่ลงเลย รถดำมาแล้วครับ ไปยังไงมายังไงเนาะหมอ มาแบบเบียดเบียนเลย ยิงจอดแล้วครับ โอ้หมอตันก็รุนแรงเถอะ เลยไปเลย ก่อนเลยจ้าไปก่อนเลย เลยไปเลย ให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนครับ เดี๋ยวจะเคลียร์ดินตรงตรงนี้ตรงท่อนี้นิดนึง โอ้ ตรงนี้มีท่อครับเห็นขาวๆไหม ช่วงนี้ก็มีงานก็ต้องรีบครับเพราะว่าอีกหน่อยฝนก็มาแล้ว เอา เอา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  เห็นว่าช่วงล่างมันโซ่ไม่ค่อยดีแล้วครับมันนานแล้วใช้งานมานานแล้วครับ ก็เห็นแกว่าจะ เนี่ยครับ ช่วงนี้มีงานต้องรีบครับเพราะว่าอีกหน่อยฝนมาก็จะได้เปลี่ยนโซ่ครับ ฮะ ไม่รู้ ช่วงนี้ทำงานก่อนครับ เพราะว่าฝนมาเนี่ยแกจะได้เปลี่ยนโซ่ทำช่วงล่างใหม่ แต่คันนี้ถูกใจปลาสุนครับแหม ตักดินนี่วันละร้อยกว่าเที่ยวครับสบายๆครับพี่น้อง เมื่อกี้ใหญ่ครับ ย่ำทางแล้วย่ำทางแล้ว โอ้ยเทเลอร์คือบอกมายักเทือวะ มีสัมภาระนิดหน่อยครับที่ต้องเก็บ เอา ตะกร้าใส่ข้าวอยู่ไหนวะ โอ้อยู่บนเทเลอร์ครับ เอาใส่ละคน ว้า เอ๊ะไม่เย็นป่ะ เอ๊ะไม่เย็นป่ะ เอ๊ะไม่เย็นนี่ อ๋อเคยดเอาเนาะ
เลอะหนักเสื้อเปื้อนเลย
ไปเดี๋ยวเก็บของครับ
ตะแคงตะแคงเด้อเฉียงเฉียง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันลงนี่มันจะขึ้นได้ป่ะมาตัน
ลงตรงนี้มันขึ้นได้ดิเฉียงตรงนี้ อันนี้อย่าเพิ่งลงลงมา เบาๆเลย
มันไม่มีที่กลับ
ลงนี่
อะไร ป้าน้ำมันลงก่อน
ลงลงลงเบา
ใช่ไหมน่ะ
เก็บของไหมนี่
เก็บเก็บ
อ่าเบาลงเบาตะแคงตะแคงมา
ยี่ อยากลองของ มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย มันขึ้นขึ้นได้ไหม
ตั้งแต่เช้ามันก็ไม่ลงในทุ่งนาหลงรถให้เขาไปสบาย
เอา เอา น้อยไปขึ้นตรงท่อได้ไหม เนี่ยขึ้นตรงเนี้ยได้อยู่นี่
ออกเด้อให้รับสายก่อน
มามามาตามถอยมาก่อน <laughs> คริสคริสชอบลองของครับ เปล่าเดียวครับพี่น้อง ยังไปได้ครับถ้าดินไม่เปียกนี่สู้ตายครับแม่ <laughs> ถ้าดินไม่เปียกเจ้านี้เขาไม่ค่อยยอมอะไรง่ายๆครับ มึนอยู่แล้วครับพี่น้องเอา เลยเลย เฉียงเฉียงอ่ะเฉียงเฉียง <laughs> นี่ครับเอาเขาไม่อยู่ง่ายๆครับไปได้หมดอ่ะพี่น้อง เอากระลันลงหิง เอากระลันลงเดี๋ยวเก็บขึ้นหกแล้ว ของ
บ้าบ้าเซ็งเมื่อกี้อะ
เธอบ้ามาหิง โย โอ้ตะเวนคล้อยค่ำ <laughs> ใกล้สิมืดแล้วพี่น้อง ถ้ามืดแล้วมันค่ำเลยในบ้านผมอ่ะ ทางอื่นมืดแล้วค่ำคือผมวะ ถ้าค่ำแล้วก็มืดด้วยกันครับ ย้ายครับโอ้ ไหวหิงกับลำกลางทางเลยครับ โอ้เร็วจัดนะพี่น้อง โอ้เอา sprocket ขึ้นก่อนเลยบ่ <laughs> ไม่เป็นไรครับสายจวดอยู่แล้วพี่น้อง นี่นี่ ตัวนี้มีล็อกเบรกครับเบรกลมเบรกล็อกเบรกอะไรของเขาไม่รู้ <laughs> ดึงไม่มาครับ เดินขึ้นเลยแต่บางคนผมก็เห็นเอา sprocket ขึ้นก่อนอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่เป็นไร แต่น่าจะนานๆน่าจะ ไม่รู้มันเป็นข้างหน้าข้างหลังยังไงละมั้ง <laughs> เลยตัวเดินแรงครับตัวนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย ย้ายครับย้าย ย้ายเข้าบ้านในหน้าพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับ วันนี้น่าจะไป นอนบ้านครับหกล้อน่าจะนอนบ้าน ยางมันตกไหมหมอตัน
เป็นอย่างนี้มาเดือนหนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอนึกว่ามันจะเทลียตกลงไปในหลุมนั่นเหรอมันเทลียแต่ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้า ไม่ไม่โฟวินหรอก <laughs> คลิปนี้ลาเพื่อนไปก่อนครับสวัสดีครับ